เคยสงสัยกันไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ดร.สาโรชแต่ละร้านทำไม แนะนำแตกต่างกัน เยอะแยะมากมายเลยผลิตภัณฑ์หลากหลายตัว แต่บางร้านก็มีแค่เฉพาะตัวที่เจาะจงเป็นหลักๆที่ต้องใช้เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นร้านของเลิฟค่ะ ผลิตภัณฑ์ดร.สาโรชด้วยผลิตภัณฑ์ที่รักษาปัญหานั้นๆ เราจะเจาะจงเฉพาะชุดผลิตภัณฑ์และตัวสำคัญตัวพระเอกนางเอกจริงๆ ที่สามารถแก้ปัญหาผิวให้กับเพื่อนๆได้ คือสิ่งหนึ่งต้องบอกก่อนค่ะว่าทางร้านเรามองโลกของความเป็นจริง และคำนึงถึงปัจจัยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆ ก็ตามที่สนับสนุนให้เพื่อนๆทุกคนตัดสินใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ได้ยากขึ้น ดังนั้นค่ะ เราเลยจัดชุดผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆต้องใช้จริงและไม่เปลืองเงินมาให้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ในเซตผลัดเซลล์ผิวรักษาฝ้า เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างนะคะ ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวรักษาฝ้าชุดหน้าใสนะ ชุดหน้าใสประกอบด้วยตัวสบู่เหลวผสมสมุนไพร สมุนไพรสกัด และก็ตัวโลชั่นผลัดเซลล์ผิว ทางร้านจัดเซตผลิตภัณฑ์เพียงแค่นี้ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์มากขึ้น ถามว่ามันมีตัวอื่นที่เสริมเข้ามามีค่ะ ก็จะเป็น detail ของการทำความสะอาด อย่างยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะเพิ่มมาในส่วนของตัว cleansing ถ้าสมมติว่าคนคนนั้นแต่งหน้านะคะ ใช้ cleansing ทำความสะอาดผิวทำให้รูขุมขนสะอาด และพร้อมรับโมเลกุลของชุดผลัดเซลล์เมื่อกี้นี้ที่โชว์ไปนะคะ แล้วก็ใช้ตัวโทนเนอร์เป็นการเช็คเคลียร์ผิวอีกรอบนึงว่าสิ่งที่ฉันได้เช็ดได้ล้างไปทำความสะอาดไปอ่ะมันสะอาดจริงหรือเปล่า ก็เติมตัวโทนเนอร์เข้าไปนะคะ ก็เพื่อที่จะ recheck ผิวอีกครั้งหนึ่งว่าสะอาดล้ำลึกจริงๆไหม ถ้าใช้นะคะเบื้องต้นแล้วมันจะใช้สบู่เหลวนะคะ ผสมสมุนไพรเป็นอันดับที่ 2 หลังจากที่เดี๋ยวเริ่มเรียงให้ดูก่อนแล้วกัน บางคนแบบว่า ตกใจค่ะ ร้านเลิฟมีแค่ 3 ตัว แต่ไปสั่งซื้อที่อื่นมาเยอะแยะมากมายเป็นหางว่าวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัดสินใจไม่ถูกละใช้อะไรยังไงบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะทักเข้ามาถามเลิฟค่ะ ก็อยากจะบอกให้ติดต่อไปยังผู้ขายก่อนนะคะ ผู้ที่เราไปสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กับเขามาก่อน เพื่อให้เขาให้ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราไปสั่งซื้อที่เขาเขารับเงินเราเขาจะต้องช่วยเหลือให้บริการหลังการขายกับเรานะคะ ข้อนี้คือสิ่งสำคัญนะคะเพื่อนๆคะก่อนที่จะทักมาหาเลิฟติดต่อผู้ขายก่อน แต่ถ้าเขาไม่ช่วยเหลืออะไรยังไง ก็ค่อยทักมาสอบถามที่เลิฟได้ค่ะ เลิฟยินดีให้คำแนะนำเนาะอ่ะตรงนี้ นี่เรียงตามนี้นะคะ คนที่แต่งหน้าหรือคนที่อยากจะดูแลทำความสะอาดผิวเป็นพิเศษ ให้ใช้ cleansing เช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะคะ คือเช็ดก่อนล้างนะคะ เช็ดวนๆเป็นก้นหอยและก็เช็ดยกขึ้นนะคะ เปิดรูขุมขนเอาความสิ่งสกปรกออกไป และก็ใช้สบู่เหลวผสมสมุนไพรตัวนี้เลยค่ะ ล้างหน้าทำความสะอาดผิว เรียบร้อยซับหน้าหมาดๆตามด้วยตัวนี้ค่ะโทนเนอร์เช็ดกันสักหน่อย เช็คกันสักหน่อย ตัวนี้ค่ะเป็นตัวเช็คอีกทีนึงว่าไอสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย3ขั้นตอนเนี้ยมันสะอาดจริงไหม เราดูแลตัวเองได้ระดับไหนนะคะสำหรับคนที่มีงบและมีกำลังในการ ที่จะดูแลตัวเองก็เซตเนี้ยนะคะ ทั้งเซตเนี่ยยาวไปถึงตัวชุดผลัดเซลล์เลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้คือปกติไม่ได้แบบตกใจว่าที่ทำไมของร้านเลิฟไม่ได้เป็นชุดยาวๆอย่างที่ทุกคนซื้อมา แต่ว่ามันสามารถใช้ได้ แต่เลิฟเจาะโฟกัสไปที่การรักษาที่แท้จริง เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์มากขึ้นค่ะ สมมติว่าบวกไปหมดเนี่ยยาวๆเนี่ยประมาณเกือบ 2,000 อ่ะทุกคน stun นะคะปึ๊ก stun เพราะว่าอะไรเหมือนว่ามูลค่าของครีมที่จะมาใช้เพื่อแก้ปัญหาสิวฝ้าเนี่ยมันเยอะเกินไปจนบางทีเขาก็มีเรื่องอื่นๆที่ต้องใช้จ่ายเช่นเดียวกันค่ะ เราเลยคำนึงถึงว่างั้นเราเอาแก้ปัญหาหลักๆก่อนละกัน แต่ถ้าตัวที่เสริมในเรื่องของความสะอาดเนี่ยก็สามารถ ให้คำแนะนำแล้วก็เสริมเป็นเพิ่มเติมได้ แต่ตัวยาเวชสำอางหลักๆ แล้วที่ให้ใช้เนี่ยคือเราดูและวิเคราะห์มาแล้วว่าเอาแค่ตัวที่แก้ปัญหาก่อน แต่ส่วนที่ตัวเสริมอยากให้สะอาดขึ้น อยากให้ครีมซึมสู่ผิวได้มากขึ้น ก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมไปในส่วนของตัว cleansing กับโทนเนอร์ได้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ใช่ร้านเลิฟผิดแปลกพิสดารจากร้านอื่นเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่า อยากให้ทุกคนเข้าถึงของได้มากกว่า บางทีคนเราตกใจค่ะ เห็นเยอะๆ บางทีเราก็งงเหมือนกัน เขาแนะนำกันมาเยอะๆยาวๆเลย แต่ว่าลูกค้ามาถึงเลิฟเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงอะไรบ้างเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือบางคนก็ไม่ได้ถามร้านนะ แต่เลือกที่จะมาถามเลิฟเลือกเมื่อที่จะมาถามเลิฟเนี่ยเลิฟก็เลยต้องให้คำแนะนำที่แบบว่าโอเค มันต้องใช้อะไรยังไง แต่ว่าในการรักษาทุกอย่างทุกขั้นตอนมันเกิดจากความเข้าใจนะคะ ถ้าเราเข้าใจถูกต้อง เราใช้ได้อย่างถูกต้องผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์มันมีเฉพาะเจาะจงมาอยู่แล้วว่าแต่ละหนึ่ง item สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร แต่ละหนึ่ง item วิเคราะห์วิจัยมาเพื่ออะไร แก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ดังนั้นนะคะ ทุกคนที่มีผลิตภัณฑ์อยู่ใช้ประโยชน์กับมันให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่อยากจะสอบถามเข้ามานะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้โดยตรงที่ร้านของเลิฟได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คงต้องลากันไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกการติดตามเลยยังไงนะคะ ก็ฝากอีกนิดนึงค่ะ ฝากติดตามเพจของเลิฟด้วยนะคะ เพจร้านครีมหน้าใสดร.สาโรชรักษาสิวฝ้านะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Channel ของเลิฟนะคะ ร้านช่อง YouTube ผู้หญิงต่างจังหวัดค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้กำลังสะสม1,000 Subscribe นะคะ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ขอเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เลิฟสักนิดนะคะ ช่วยกด Subscribe ให้เลิฟหน่อยนะคะ ให้เลิฟมีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะ ถึงเป็นช่องเล็กๆ เป็นคน no name แต่ก็ขอตั้งตัวมาเป็นบุคคลที่ให้คุณค่ากับสมุนไพรและช่วยเหลือผู้คนนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่มีปัญหาสิวฝ้าหน้าติดสารเลิฟยินดีช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ